อภัยเธอนี่บัดล่ำลองบ่ผ่องไทย บ่ว่าเหนือหรือใต้ประสงค์เบิ่งเรื่องสนุกฟังนิทานตามยุคให้มวลยินทวินจอง เมื่อในทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นำนิทานเรื่องใหม่มาฝากพี่น้อง นั่นก็คือนิทานเรื่องลูกหลักลูกหลง นิทานเรื่องลูกหลักลูกหลงฉากแรก ขอกล่าวมหานครกวงชัยบุรีเป็นสื่อศรีวิชัยพระบาทเจ้าเน่าสางนางตาย พระสมาเอ่ยอ่างเมียมิงมเหสีพระนางเป็นคนดีอยู่เฮียงองค์ไทย พร้อมกับโอรสใดเจริญไว้สอนบ่าวที่นราธรข่าวมีเมียสอนรวมสอง ผู้หนึ่งนั้นนามว่านางชบาผู้ที่สองลองมาสื่อสุมาลีเจ้าพระองค์ไขคำเบาในหนีท่านตานเหลืองพระเดียงก่อนบัดตนให้ค้นหู้เหลืองเล่า ขอประกาศนิดหนึ่งนะครับเจ้าของรถนะครับหกแปดเก้าศูนย์ สามหกศูนย์หนึ่ง สองแปดสามห้าอยู่ที่สี่แยกข้างสำนักงานนะครับกรุณาไปขึ้นรถทางด่วนด้วยหกแปดเก้าศูนย์ สามหกศูนย์หนึ่ง สองแปดสามห้าข้างสำนักงานนะครับ
ใครตำนานแต่ละครั้ง แฟนแฟนหลังเป็นแรงใจ เป็นกำลังชีวิตผู้แสดงในคืนนี้ หมอลำดีมาถึงแล้วเสียงแซวแซวคนเอินใส พ่อแม่เอ๋ยยานบ่ถือกับใจ ขออภัยหาพัง ย้ำได้โอกอน บทบาทยังซับซ้อน ยังคอยปอนเป็นคำไข่ ก็ให้เป็นแรงใจผู้ลำในคืนนี้ บทกวีเอามาแจง ปฐมมาแสดงขอแฟนคลับอย่ามางนาย มีบันดีบันขี้ลายอภัยค่อยผู้ลำชาตินี้ขอก้าวกรรม องค์ทานผู้สูงสา ศรีวิชัยราชา ผู้นางเมืองของบ้าน ความสำราญก็ดียิ่งบ่มีวันเหม็นเบือง ความกับเมียผู้เขาเคียงข้างอยู่นำ อีกฝ่ายกรรม โอรสคนเดียวพาหักมีเมียแพง อยู่น้ำสองน้อย ในวันหน้าเขาสิเป็นราชา แทนเจ้าผู้เป็นพอง องค์เทวีนาฏน้อย นางลาสิวาใด
ขอแต่องค์เอกไทย ผู้เป็นพี่ทรงเกษม โลกโลกาทั้งหล ยาได้มีมาไกล พนังใดเป็นเมียความสุขลาน อยู่ในวังอาจกวางสบายแล้วแห่งพระไทย ถูกบ่มีมาไกลของเมืองพร้อมเพียง บารมีมากล้นเจริญแล้วเป็นบ่าวมา อีกว่าสาคงได้เบิ่งยังหลาน ถือว่าเป็นบุญเฮาแม่เมืองเขานี้ เพราะว่าโตของเท้ามีเมียสองน้อยอ่อนเอาเข้ามาอยู่สอนขนอนรัวบ่หวงนาง แม่บอกยังไผประสูติเป็นชาย ต้องได้เป็นเมียหลวงแห่งบ่าเขา ผู้นี้
มาจะขอไข่สีองค์ชายทินนาลา เป็นโอรสฝ่ายเจ้าเจริญเข้าใหญ่มา ตอนนี้มีเมียแก้วเฮียงบา เป็นคู่ สองพนังอ่อนหน่อยเป็นไพ่พอพระองค์ แต่ว่าท่านได้หู ไผเป็นใหญ่ดอกในวังต้องได้มีบุตร เกิดมาดอมด้วย สำหรับคนที่ได้บุตรีมาเกิดห่วม ต้องให้ไปอยู่อย่างเงินเจ้าฝ่ายสนม เท่าได้กลม ยอมรับคำตาน องค์บิดามันแห่งบาสองแก้ว จาละในแล้วขอบังคม ลงไตฟ้า องค์บิดามันดา ทรงเกษมอยู่อย่าง เจริญแล้ว สีพระพรเอ เจริญล้นเอ
องค์เจ้าฝ่าราชาผู้เป็นใหญ่ ศรีวิชัยสื่อต่างบุญล้นมากหลาย พร้อมกับทั้งเมียแก้วเฮียงบุญสมสา ทัศมาเอกตนเกษมสั่งอยู่สบาย
น้องขอวันท่าไหวองค์ผู้มีผู้เป็นพีสุขเกษมเปลี่ยนปลีบารมีมากล้นพนังได้เพิ่งพา หลายปีแล้วบ่เขินขาดแนวใด สีวิชัยเหนือหัวพอเมืองคราวนี้หม่อมฉันทัศมา ขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ดีแล้วน้องเอ้ย
ทินลาทาวคอบังคุ้มกลมไตฟ้า องค์บิดามารดาขอบูชาอยู่บ่เว้นเว้นให้อย่าจองหา อยู่ภายใต้ลมฟ้ามีพ่อแม่คอยสอน ถ้าผู้เป็นบุตรตาจังค่อยดีไปใดหม่อมฉันทินราชขอถวายบังคมพระยาคาเสด็จพ่อเสด็จแม่
ดีแล้วลูก อ่ะแล้วฉบับกับสุมาลีสีสะเพของพอทั้งไปทางไหนคือไม่เห็นเกินเป่าเลยนะเมื่อเนี่ย
พระนางทั้งสองพักอยู่ตำหนักพระยาค่ะ
ตินลาแล้วย่ำไหนเขาทั้งสองคนจึงสิมีหลวงให้กับเจ้า
สำหรับเรื่องนี้นะ เสด็จพ่อว่าต้องวิตกกังวลไปดอกพะยะค่ะอีกบ่ดนพระนางทั้งสองกสิมีหลานน้อยให้เสด็จพ่อเสด็จแม่เชยชมแล้วพะยะค่ะ
ทินรา เจ้าอย่าลืมนะว่าคนที่มีลูกไส้ให้เจ้าเท่านั้นพอจังสิยกให้เป็นสะใภ้หลวงนะลูก
พะยะค่ะ
ทินาราลูก สำหรับแม่บอกตรงๆแม่นะหากสีสะใภ้ของแม่ทั้งสองถ้าหากว่าสีสะใภ้คนใดคนหนึ่งคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงเขาคนนั้นก็ถือว่าบุญวาสนาของเขาบ่พอเขาจงจะต้องไปอยู่ท้ายวังหวังว่าลูกนะคงจะเข้าใจพ่อกับแม่ดีนะลูก
พะยะค่ะเสด็จแม่
เอเสด็จพ่อขน่อย
จะได้คุณเฉย
เป็นหยังจะต้องเฮ็ดแบบนั้นผู้ใดมีลูกชายสิได้เป็นสนมเอก แต่ว่าผู้ เป็นได้ลูกผู้ยิ่งนี่สิได้เป็นสนมในไทยวังเป็นหยังจะต้องแบ่งสั้นจังสั้นกัน
คุณเฉย
ไปอ่ะ
ผู้ชายที่มีเมียสองคนส่วนมากนั่นเมียจะมาบ่ค่อยถือกัน
โอ้
เกิดความอิจฉาริษยาต่อกัน
เออ
เดือดร้อนมาถึงราชบัลลังก์พุ่นแล้ว
เออก็เลยเอาลูกนี่เสี่ยง
กษัตริย์องค์กรกระเด็ดตั้งกฎไว้
ครับ
เรานี่ก็ต้องรักษากฎนั้นมานะคุณเฉย
โอ้พระองค์รักษากฎนี่มานาน
แมน
เอ๊ คันสั้นเอาซี่ซะไปหยังเขาหน่อย
แบบใด
อยากให้เมียสองคนถือกันหันหน้าเข้าหากันบ่ยาก
อืม
อ่าขี่รถสองแถวสาย อ่าบ้าน โน่นขวโน่นย่าง หันหน้าเข้าหากันโลดกันหน่อย
โอ้ย
เออ
มันคนละอย่างกันคุณเฉย
มันคนละอย่างไปกันหน่อยเอ๊คันสั้นสิรักษาเอาห้าได้ ห้าได้ผู้ชายทั้งสองแล้วก็หน่อย
นั่นก็คืออนาคตข้างหน้าคุณเฉย
อนาคตข้างหน้าถ้าได้ผู้ยิ่ง
คือกัน
โอ้แล้วห้าได้กระเทยเลยกันหน่อย
ลำโพงทางหัวไปเลย
โอ้ให้ไปอยู่หน้ากลางตู้หุ่น เอาแล้วเจ้าพระองค์สิว่าเด้อ
ป้าดองค์ชายสิไปใส่พะยะค่ะองค์ชายมาฉลองพระองค์งามแท้พะยะค่ะองค์ชาย
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ มื้อนี้หม่อมฉันว่าจะทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่เพื่อสิไปตำหนักของสุมาลีนะพะยะค่ะ
ตามสบายเถอะลูกแต่ว่าอย่าลืมสัญญาที่บอกกันไว้นะลูกเด้อ
พะยะค่ะเสด็จพ่อตานามา
พะยะค่ะ
เราว่าได้ส่วนเอาเจ้านะไปเป็นหมู่เราเจ้าสิไปบ่
พอดีละพะยะค่ะหม่อมฉันกะทิคิดฮอดสุมาลาคือกันพะยะค่ะองค์ชาย
แม่นบ่บ่นคิดฮอดน้องชายเขาพุ่นดิ ท่านเดินทางเลย
การแสดงกำลังใหญ่ แฟนหญิงชายผู้มานั่ง กำลังใจไหลลังผู้รอฟังตั้งท่าจอบ่มีต่อฝ่ายผู้ลาม ดีบ่ดีกติจำก่อนลำใส่ แฟนเห็น ผู้ใดเป็นคนดีให้คอยฟังกะคงโห แฟนคอยดูสะพังแจงตัวละครการแสดงทำไปนั้นตามหน้าที่ มีคนสัวกับคนดี เรื่องมันมีอยู่บ่แล้วให้จำไว้เจียว ตอนนี้พระบาทเจ้า แต่สั่งเป็นคำขานพระกุมารเป็นชายจงยกย่อเอาไว้ คอยฟังไปข้าวหน้าตอนชายา ได้ลูกอ่อน ไผ่ สิใช้โยกรไผ่สิเป็นผู้แพ้ ในคืนนี้ให้คอยฟังเด้นอ เจริญล้น
เจ้าของรถ นอกจากนี้ขอกล่าวลาชบาเป็นคนสวยเป็นเมียแพทย์ไฟองค์ชายทองแต่ว่าทางบ่าวข่าวบ่มาหาเหินห่างปล่อยให้นางอ่างวางนอนแห่งอยู่ผู้เดียว ขอกล่าวมาที่นั่งชบาเมียคนที่สองของชินราช
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สา แม่แต่เดินแต่ยังก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมอา ละถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่จะอยู่ติดกัน จิตประสันนอนเดึกเป็นห่วงหลายจนวาย วน ละคิดฮอดคุณโสธา หัวอกสาวชาวนางรักจนฟ้าสลายลง และยานแต่หวานเป็นของ ยานคนมีควาย ที่ทำ ราเพราะว่า สาวชาวนา ยังคอย อ้าวขอเสียงแฟนคลับปฐมนั่นเลย
หมอจอยไปขึ้นรถที่หอสี่บีด้วยนะครับหมอจอย
สาวชาวนาผู้ว่าอาว ลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไปตายจากสร้างเขากลัว ลงน้ำพุ่งจะตีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น คนเขาสวยเหมือนจะอละวัน ทิ้งให้ฉันนอนผวา เอ้าเห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายพื้นแต่นายมองฟันเขาเสียวหาเฮาคิดหอดอายเดินผ่านบ่ข้ามสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงแม่ซ้อนน้องสอนใจเหงาแสนโศกอับโชคเอาเราแสนโศกอับโชคเอาเราต้องนอนระทำน้ำใจไม่รู้จะมีใครรู้ว่าเราระทมจะมีใครรู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มา ลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่า วอยคนหลังที่ยังคอยคอยทางทิ้งสาวนานอนภาวะทุกคืน เอาขอเสียงคนคิดฮอดหมอลำได้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณแฟนคลับด้วย ขอบคุณทีมงานศิลปินทุกๆคณะเลยนะคะ อย่าฝ่าหลายเจซี่เจ้าสิตายเจ ใจเย็นๆได้ไหมนะ เศร้าเลยที่ขาหักกันนะ ขอบคุณค่ะ นี่ท่านที่กำลังเริ่มเติมคะแนนให้โลลาเปียม แฟนแฟนเฮียมอยู่ใต้เกียร์ไหลหลังอ่านพนา ไขประตูป้องทางนิทานไม่นำเสนอ แฟนเคยเจอปะลืมละ มอมพนางคนนี้ นานหลายปียังคือเขา ปฐมเอา บ่ได้ค่า มีแต่เติมละมาปวงสถากรับตอนตอนนี้ก็ดังเกิด แนวมันดีก็สิเพิ่มเติมใส่ให้แฟนเห็น แต่นางเป็นคนโกงเสียดีบ่มีได้ ถ้านางใครตามคอ เพราะฟังไปสิหัว ว่า สาวชบาผู้นี้เป็นเมียเจ้าพี่พญา ลูกชายเดี่ยวเจ้าฝ่าผู้มีค่าให้นางฟัน หมายสัมพันธ์เชยชม ลูกชายเดี่ยวเจ้าฝ่าผู้มีค่าบัลลังก์สูง ทินราชองค์ชายหากอยู่เฮียงนางนอง ความหมายป ในวันนี้เป็นไพ่หลวงพระองค์ท่าน เพื่อสิได้สืบปาน นครกวงควงพญา ในยาม นี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ
แม่น
โอ้ยรวยข่อยเมีย ข่อยนักสุด ชบาคือน้ำนองเป็นเมียของพระองค์พี ที่นราชพี่เจ้าได้นำเขามอบถวายแต่ว่าถ้าพี่ไอายบอกเคยคิดสนใจเจ๊พระไทยสุดแสนจะแมนทรมานกลุ่ม ชบานี่คือตัวของฉันซึ่งเป็นเมียขององค์ที่นราชแห่งชัยบุรีนคร
แมน
องค์ที่นราชมีเมียอยู่สองคน อีกผู้หนึ่งก็คือ สุมาลี
แมน
องค์ที่นราชอยากมีลูกได้ลุย
เออ
ถ้าหากผู้ใดมีลูกให้เพิ่นได้และเป็นผู้ชายน่ะจะได้เป็นสะใภ้หลวง
โอ้ปะนั่นสิ
แต่เสียมีได้จังไหนพี่น้องเอ้ยในเมื่อองค์ที่นราชพอมานอนกับเราจากเทือนน่ะลุย
น่า
มันมามาหาก็ไปหาเพิ่นสันตัวพิชบา ไปหาจะไหนไปหาก็บอกเคยอยู่ตำหนักจะเทียดอกไปหาตะนางสุมาลีก็ยังว่า
จังสันแล้วล่ะเอ้ยสาเหตุที่เพิ่นบ่มานอนน้ำตัวหูจักบ่กับของผิดปกติบ่องใดเนี่ย
มองไหนลุย
อ้าวเหมือนแต่น้องเหรอ ไอ้ผู้ใดก็สุมา
อืม
ทั้งอกฟูลู่ฟิต
อ้อ
กับของไอ้หยังอกกับแอนไขว้ทอแขนทางเข่าก็ยังหลุมเอา
จะมาไปทั่วทีบทั่วเรียนเลยลุย
เขาก็มาซาสินอนน้ำน้องเหรอ
เฮ็ดจังไหนละบาด
อยากมีลูกมีเต้า
จ้า
ไปหาเพิ่นเพิ่นกับบ่อยู่
อืม
เอาจังสี่ล่ะไอ้มีวิธี
จังไหน วิธีไหนลุย
วิธีใดลุย
เขาต้องไปหาอามาตย์สิทธิเดช
มาที่ที่เดช
อามาตย์สิทธิเดชเพิ่นเก่งบ่ว่าสิเป็นวิชาอาคมบ่ว่าสิเป็นวิชาสู่รบปรบมือ เฮ็ดน้ำมันไพ่เฮ็ดเสน่ห์สุดยอดจังสี่อามาตย์สิทธิเดช
สุดยอดเลยลุยแมงความเจ้าเลยลุย
เออ
บางทีน่ะอามาตย์สิทธิเดชอ่ะอาจจะเฮ็ดให้ผัวรักผัวหลงในตัวเราก็ได้เมนบลา
แม่ละค่ะพี่ชบา
ขันจังสันเราทำตามที่เจ้าวาเลยลุย
เออเพิ่นน้ำมันไพ่มันต่อยเอา
ลูกศิษย์เพิ่นหลายบ่ลุย
ว่าลูกศิษย์เพิ่นหลายคือหยังนี่ตัวบ่ว่าสิเป็นเน้นเอ
เออ
เน้นคำ
โอ้
ยันตะ
โอ้
มีแต่ก็ลูกศิษย์เพิ่นเพิ่นเข้าห้องขังไปเรียบร้อยแล้วจักน้อยอามาสิทธิเดชก็สิเข้าน้ำก้นอยู่
เฝ้าไปทั่วทีบเฝ้าไปทั่วลุย
เอ๊
ตัดสินใจดีแล้วบ่พี่ชบา
ดีแล้ว
สัตว์ตัวน้องเขาอยากได้ลูกเนาะจะได้เป็นพระมเหสี
ตัดสินใจในวันนี้ แม้นว่ามันบ่ดี ขอให้ได้เป็นใหญ่ พี่ชบาต้องได้เป็นไอ้พ่อพญา เป็นทั้งเดินสีเมื่อยลา คงคุ้มค่ายามสำเร็จ ครอบครัวเฮาต้องมีสุขได้นั่งเมืองเป็นเจ้า
เป็นมเหสีเงาพระราชาองค์ใหม่ อินนราชานไทยปัดงามได้นั่งปาง บ่มีแนวสิลบล้างตอนมีลูกผู้ตา ขอแต่เป็นโอรสไปนั่งสบาย ถึงสิตายบ่มียานต้องทำไปให้ตนอยู่ บ่มีไผสิรับรู้ในเรื่องว่าเรื่องจริง นางบ่ขออยู่นิ่งเป็นฝ่ายลงไป ตัดสินใจตามแผนบ่มีหลอดซา แม่นว่าหนทางหน้า สิมีพ้นน้ำ เฮาต้องบุก มา จนเอื้อยในนางเมืองเอ่ยในยาม นี้
พี่น้องบ้านทาให้สีถาดเด้อครับจากที่งานประถมสิบมีนา ไปรถเด้อพี่น้องสิกลับแล้วเด้อตอนนี้หลงกันครับ